สวัสดีครับพี่น้องท่านผู้ชมขอต้อนรับพี่น้องเข้าสู่ตลาดนัดโคกระบือชมพูบุตรหรือตลาดน้องเกออำเภอเมืองจังหวัดาลีศครับสอ่อ,สองวันนี้เป็นส่องวันเสาร์ที่งี้สิบเดือนก,นกรกฎาคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบเก็ดครับมุ่งมันทีน่จะทำภาคพี่น้องมาเบิ่งรา,งางคาวัวราคาควายของตลาดนัดน้องเก่ในท้างในเสาร์ที่วันนี้น,น,นะครับ วันนี้จะเป็นมือบ้านเขาัาษาครับเรื่องเกีกับเียมอาหารการดูการกินใสปไปวัดต่อไปอันนี้กินทอดใต้หอยในอ่างครับมาตลาดคือเก่าเอาต้องบรรยากาศครับตอนนี้งวัวกำลังเข่าว่าอยู่กต่นี่ออกมาสวยจัง่อยครับพอสบายดีครับครับผมแม่ลูกแม่ลูกลูกแม่ครับลูกแม่ แม่ลูกแรกครับลูกลูกไข่พอดลูกบยังก่อนลยังย่อนเยมาานเ่ยพ่อไม่มีครับ่้องยังก่อนนะชิว่ชิว่าครับผมขอบคุณครับช็อกโกแลตครับแม่แม่ผสมอยู่ไม่อแม่ยังยังสองร้อยสูงร้อยเท่านีนี่อันนี่แม่ลูกสี่รืห้าลูกืกแม่ลูกกมนลูกแม่ก่อนแม่อ เปิดไปก็ได้พอเปิดสามเก้าครับเปิดสามหมื่นเก้าครับล้นธรรมชาติที่ล้นเฮ็ดล้นธรรมชาติออครับสามหมื่นเก้าพันบาทต่อรองได้ลูกแรกครับลูกแรกครับครับโม่งสามได้ครับกาดนำเลี้ยงได้จ้าหน่อยเมียมันคือลูกกินนมตัวไหนอีกพอมีครบเดียวหรือเปล่าเอา้า ตัวไหนตัวนี้นี่กับพรนึงเดียวนรนี่กับแมนครนี่เทรน,นี่สอหม,ม่นสามพันสนสรหนึ่งหนึ่งหกสองหมื่นสามครับุงสาที่หัวกเมีมันผสมอีกไปนี่ง่าาต้องว่าตวนี้เทไรก่อนนี่ตนีเทไเทหมือรับา้าง โอ้หมืน่นหกพันหมืน 6, ห่นหกพันครับสูงไหวสามที่บวกเมยียมันลูกผู้หาเงิน 5, หาข้ามแม่ลูกหมื่นหกครับหมื่นหกพันลูกเมียลูกตัวน,นี้เนี่ยละถูกไหมสองหมืน่มน ู้งลอยมีตุดหงองเดือกเอารับไชมาโคบไหนก็งไใช่ละก็คุณชุมเนืโครับศากเกอาสาครับ1983 224ครับไฟยังไฟอองคุชุมเนื้อโสเอาบรรดาตลบด้วยไปได้พอครับผมเอาเบอร์โทษทรทางฝนแล้วดิสร้างหลบใต้แล้วครับครับครับ สวัสดีครับเชะแม่ลูกจึงคืนผสมปไปนีนเสมเลยครับจัดเดือนเรละยี่ิบสองเดือนหอนึง่งหรับนีบบ่ลูกแม่ลูกผู้ลูกหางเงินเมนล่ลูกเข้าลูกหางเงินหาข้าแม่โชว์หุ้นใช่ไหมโอ้ลูกใพสลูกมันิกโกสองล้านโกสอ้าน,นาติเดเตยแดงยิงคืนนี่เม่สูงว่าจะไหนครอย อาที่บวกก็เราละโอ้แข่งขาหลุกนะครับเพิ่ได้เท่าไรอ่ะจิตเงินเก่าครับเจ็ดหมื่นเก้าพันบาทโอ้ลุมน่าักเงินครับคแง่แง่ต่อรองไดนแยกวะเมียเท่าไรเมียน้ำม่นกัวเท่าไร กามมือท oh, ja er ี่ล um, ุงดีาอะโอ้เอาไายอยากใดทึงเอาโ้มกับเก็ดมือเก่าอยากก็ตามเ่นว่าวันดีครับเสียอัดครับนี่หลุดติดเลยด้ยอไปน้ำกันเนี่ยคอยกินวันหมดเจ้าคอยเก็บตาดิดึกคอใส่เวียนเขาไาบางน้ำฝาเปรือทั่วอ่ะสามห้าสามห้าเก้าหนึ่งแปด วันับพวมาอ่ะมันหมาน่ะกระดีลูกชสเก็เห็นนาเจ้าโดนแล้ว่ได้มาบ่อใคยเดม่าบ่อใครเดมาอยูั้งแต่สมเด็จ่นบ่กเมีนครับแม่สาวแเม่ท้ทองแยกลูกครับขายลูกออกขายลูกออกนมท่านไหนยุครับชุ่มเอยท่าได้ลูกเลยี13บวกครับ เปิดได้เท่าไรสามหมื่นเก้าบาทนครับน่มซีฟีเพ่เลยอยู่สี่ยังดังอยู่สองีเลยครับเค่องดำันาดสามหมื่นเก้าพับาทต่อร่องไดนคือเก้าเก้าสามหมื่นเก้าครับน้องฝากเบอร์โทรลูกไส้ศูนย์หกไป3ามห้า 0999ครับเสียรยังนิก้าครับผมนิก้าทบเด็ตแมนครับเอามันหมาด้านลูกเนะครับผมขอบคุณหลายๆลาบัตดีครับบัตดีครับลูกเอาไว้จกโตครับเฮ้ยพูดอ่ะพี่ปรีชาพันธ์ พอดีอ่ะแม่ลูกแม่ลูกแม่สาวแม่สาวบอันนั้นเป็นลูกกโนนสิแม่สาวเท่าไรหลาสสองหม่นสองสองหมื่สองแม่สาวสองหมื่นสองสุงลอยขีเป็นน่ะ สองพันสองต่อรางไหนม่ต้องกันบ่อแ,แม่ลูกเม่ลูกเขาโอ้เนี่ยแม่ลูกเขาอะไรลูกเม่ลูกว่าสามเจ็ดครับสา <30, 100. S 2> มพันเจ็ดลูกผัวลูกเม่ยแม่สีขาวสามืันเจ็ด จอร่องหน่อยทั้งไ่มางคงกัเอาไผ่บางเดียวกับเอาฝากเบอร์โต้อะชุดปแปด่สามเก้าเจ็ดครับจากสารคามครับล้วมันมานลูกสวัสดีลูกสวัสดีเม่ลูกเม่ลูกเมียลูกแม่ลูกไ่เล็กหลูกเอหกแปดครับพ่อ เมียผสมอีกไปเมียทองอมีลูกไส้ขายเ่อนหรอบ่ยังครับ่อผสมหเดือนหเดือนไผ่ซีไว้ซูงลอยตะไลเล็กซูงอาชีวกเครื่องดำเปิดไป่ะไลละเปิดไปปาบแปดหมื่นับาท แยกวะกันแยกแยกวะบ่แยกครับบ่แยกต่อรองได้รับประกันท่องรับประกันตามนี้รับปกัน่องรับปรกันตามนี้รับทงอมเดี๋ยวคือเครื่องอยู่เราไปังน้ำฝาเบอร์โซลูกศูนย์หกสามไปแปดหนึ่งแปดสี่ห้าห้าสองครับผมเสียเล็กครับสมุทรบุรียุไซกับยุลดครับ

สวัสดีครับเกียรติยุดีสบายครับผมออกมาจะมาเศี่ยวหรือ่าครับเขาเขาเขาบ้าหอดเกียบตาจ้ามันมันดูคนมันครับผมเอาเลยหล่าเลยสวัสดีครับเม่ท่อง ผมจับมือเจ้าผมจับมือให้าาก,กับหลวงสุเาจบาดปะลูกจะกันราคาจหวาดที่มือหาเมียลูกเนี่ยที่มือหาเมียลูกครับสบายดีครับเมียลูกเมียลูกเป<อ>ลี่ยนหา้ยเ้เปลี่ยนท่านหาย โอ้ปจอมรักมากเหมือนมปันหาร้อยเป็นเยเี่โอ้ยเป็นไรช่วยลับลูกผู้เออนี่ละเลียงซ้ำนี่ลมันได้ลูกเร็ว เอาไปบักน้ำปากเบอร์เมื่นเกล็ดพันหาเลยบอกเบอร์แล้วเบอร์โต่ป้าไปสามเก้าลุ้นหาสามหกเอาว่าถูกแม่มาริแม่มาริจังฮันเอาพันมันเออกับหงอนจะยาบูดประจังมวลสบายละล้านนี่ 0มื่นสามครับฮะส0มพันมื่นสามที่พี่ดีทีตดน้ม่ยู่ดิมื่นสามต่อรองได้อีกต่อรองได้ครับลูรอยยีที่บวกเอาฝาเบอร์ลูกไส้ศย์เก้าสไปเก้าศูนย์แปดหนึ่งหกเก้าแปดครับครับมันมนหลยลูกครับผม คลิปนี้ฝากต่อเป็นอดสั้นหนอยครับส,ส,าบ,ส,สาบายดี